สวัสดีครับพบกับบ่นไปเรื่อยนี่น่าจะเป็น อี พี ที่สามสิบสี่แล้ววันนี้เราจะมาชวนคุยกันเรื่องของ อุยกูร์แน่นอนครับอุยกูร์คืออะไรชาวอุยกูร์คือใครแล้วชาวอุยกูร์มาจากไหนจริงๆแล้วเนี่ยอุยกูร์เนี่ยมันเพิ่งมาเป็นประเด็นในบ้านเราประมาณ สามสี่ ปีก่อนเนอะที่ว่ามันเป็นผู้อพยพอะไรอย่างเงี้ยที่จะเข้ามาทางน่านน้ำของประเทศไทยแล้วก็มีกระแสการต่อต้านไม่ให้มีการรับชาวอุยกูร์เป็นผู้ลี้ภัยหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะถ้าเกิดเราไปมองกันง่ายๆเลยง่ายที่สุดเลย ก็คืออย่างนี้ อุยกูร์เนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มชาติพันธุ์ที่ประกอบกันแบบหลายๆหลายๆประชากรนะมีความหลากหลายทางประชากรมากก็คือจะอยู่บริเวณเขตปกครองตนเองของซินเจียงอุยกูร์หรือซินเจียงอุยทางตะวันตกเฉียงเหนืออะไรประมาณเนี้ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ อ่าเป็นส่วนหนึ่งของจีนแหละแล้วเขาบอกว่าไอ้เขตปกครองอุยกูร์เนี่ยเป็นเขตปกครองที่แบบมีขนาดใหญ่ที่สุดของจีนมีขนาดประมาณหนึ่งในหกของพื้นที่ทั้งหมดเลย เอาไว้ง่ายๆก็คือว่า จริงๆแล้วเนี่ยอุยกูร์ถ้าเกิดเอาตามที่แบบ อ่า ผมผมเข้าใจมาเลยนะก็คืออุยกูร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการนับถือศาสนาเนี่ยที่เป็นอิสลามซะส่วนมากเลยแล้วก็อุยกูร์เนี่ยจะเป็นที่เชื่อมต่อไอไอซินเจียงดีกว่าซินเจียงเนี่ยจะเป็นแบบพื้นที่เชื่อมต่อกับประเทศพม่าอีกประมาณแปดประเทศแล้วก็เป็นพื้นที่ที่แบบค่อนข้างใหญ่มากโดยประชากรของซินเจียงเนี่ยมีประมาณสิบเก้าล้านกว่าคน แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชนกลุ่มน้อยเชื้อสายชาวเติร์กและเป็นมุสลิมมากกว่าครึ่งเลยก็ว่าได้ อ่าแล้วอุยกูร์มีปัญหายังไงก็คือเหมือนกับว่าอุยกูร์เนี่ยมันเป็นเหมือน เป็นเหมือนกลุ่มชนชั้นที่แบบว่าชาวจีนนะจะไม่ให้รับไม่ได้รับการยอมรับส่วนมากแล้วก็เป็นกลุ่มชนชั้นที่แบบจะถูกเอาเปรียบในแง่ของเรื่องสิทธิมนุษยชนแรงงานหรือการค่าหรือค่าแรงต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอืม แล้วมันมีข่าวมาประมาณว่า ประเทศจีนเนี่ยได้ไปสร้างค่ายกักกันเนี่ยไว้ที่ซินเจียงเพื่อเอาคนมุสลิมเนี่ยแยกออกมาเพื่อแบบให้มาอยู่ในนี้แล้วก็มีประชาชนหลายคนที่เข้าไปในค่ายเข้าเข้าไปในค่ายของจีนที่แบบเขาสร้างขึ้นมาค่ายอบรมในซินเจียงเนี่ยหายตัวไปอย่างแบบหาไม่ได้เลย อ่าแต่ว่ามันก็จะมันก็จะมีบางคนเนี่ยที่เขารอดออกมาได้แล้วเขาก็จะให้สัมภาษณ์ประมาณว่าเออ ในค่ายเนี่ยมีการกักขังมีการทรมานเขาอย่างมากพอสมควรเลยแหละอืมแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ย ยู เอ็น ก็ได้พยายามแบบจะเข้าไปหาความจริงได้ได้มีการที่แบบจะพยายามสืบเสาะว่าในค่ายเป็นยังไงกันแน่เขาบอกว่า ยู เอ็น เนี่ยยืนยันว่ามีรายงานที่น่าเชื่อถือว่าชาวอุยกูร์อย่างน้อยหนึ่งล้านคนเนี่ยถูกกักตัวไว้ในค่ายแต่ว่าจีนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่มันเป็นแบบ ที่ที่แบบไว้เพื่อเป็นการศึกษาหรือฝึกอบรมเท่านั้นเออประมาณนี้ นั่นแหละพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย รัฐบาลไอ้รัฐบาลจีนเนี่ยรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยก็คือเลือกปฏิบัติกับชนไอ้กับชนชั้นอุยกูร์หรือชาวอุยกูร์เนี่ยมาตั้งนานมากแล้วแล้วก็ แล้วก็พยายามแบบมีการผลักดันให้คนจีนเนี่ยคนจีนชาวฮั่นเนี่ย เข้าไปอยู่ในพื้นที่ซินเจียงตรงนั้นเพื่อให้แบบเพื่อกลืนวัฒนธรรมต่างๆซึ่งชาวฮั่นเนี่ยจะได้รับการปฏิบัติที่ดีกว่าอุยกูร์มากๆเลยอย่างเช่นแบบเรื่องของการจ้างงานอย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้อืมแต่ว่าตรงๆแล้วเนี่ยอุยกูร์เนี่ย ก็ถูกควบคุมมาอย่างเข้มงวดตลอดโดยรัฐบาลจีนมีการแบบ เรียกว่าติดตามมีการแทร็กมีการแบบถ้าเกิดว่าติดต่อกับโลกภายนอกอะไรอย่างเงี้ยชาวคนจีนก็จะแบบ อยากมีส่วนร่วมอ่ะอ่าจีนฮั่นก็อยากมีส่วนร่วมรัฐบาลจีนก็อยากจะมีส่วนร่วมมีการตรวจพาสปอร์ตมีการแบบแอบติดตั้งแอปโทรศัพท์ประชาชนเพื่อตรวจสอบการใช้งานประมาณนี้ อ่า หลักๆที่มันมันเป็นประเด็นมันคือเรื่องของค่ายกักกันนี่แหละ คือเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดเรามองว่าคนจีนเนี่ยจีนจะมีการแบ่งอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ผมขอยกอย่างนี้แล้วกันว่าจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยจะเป็นจีนฮั่นแล้วส่วนอุยกูร์เนี่ยเป็นเป็นเป็นอุเป็นอีกกลุ่มคนหนึ่งอะแต่ว่าจีนฮั่นเนี่ย เขาจะไม่ ไม่ค่อยโอเคกับศาสนาอิสลามด้วยแล้วก็ไม่โอเคกับชาวอุยกูร์ด้วยอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับว่าพยายามที่จะ รัฐบาลจีนก็พยายามที่จะแบบทำให้อ่าจีนฮั่นชาวจีนฮั่นอย่างเงี้ยอ่าใช้คำว่ามี privilege ที่มากกว่า ของชาวอุยกูร์อยู่แล้วแล้วก็มีการแบบไปกด กฎต่างๆแบบไปเรียกว่าไงเนี่ยออกกฎต่างๆแบบบังคับชาวอุยกูร์หรืออะไรแบบนี้ไปออกไปแบบทั้งรวมรวมถึงแบบ ในเรื่องของสิทธิมนุษยชนในการแบบกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรอย่างเงี้ยมีการ พยายามล้างสมองต่างๆด้วยอะไรประมาณเนี้ย อืม นั่นแหละพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันทำให้เหมือนกับว่าหลายๆอย่างเนี่ย ชาวอุยกูร์เนี่ยมักจะได้ได้เรียกว่าอะไรแหละเป็นแรงงานที่แบบชนชั้นที่แบบค่อนข้างจะต่ำสุดของ ในประเทศจีนเลยก็ว่าได้แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็คืออุยกูร์เนี่ยเขาก็เหมือนกับเขาก็เป็นแบบมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์อ่ะค่อนข้างสูงมากก็คือเขาเหมือนเป็นจีนที่นับถือมุสลิมแล้วก็สามารถติดต่อกับอ่าพวกตุรกีหรืออะไรก็นี้ได้เขาเหมือนกับเขาเหมือนกับเป็นแขกขาวอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละ ถ้าเกิดว่าจะให้พูดตรงๆก็คือว่า ตอนเนี้ยปัญหาก็คือมันมีหลากหลายหลากหลายข้อมูลหลากหลายสำนักข่าวเนี่ยพยายามจะออกมาตีแผ่ว่าเออชาวอุยกูร์อย่างเงี้ยถูกกดขี่ยังไงรวมถึงความเหลื่อมล้ำของเผ่าพันธุ์ต่างๆ ทั้งแบบจากตั้งแต่คือมันปัญหาความเหลื่อมล้ำมันมันมันมีตั้งแต่โรฮิงญามาแล้วแล้วก็แบบมาตั้งแต่มาถึงอุยกูร์อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละประมาณนั้นโดยโดยมันก็มีหลายคนบอกว่าอุยกูร์มันก็เหมือนกับเป็นแบบคนจีนผสมเปอร์เซียอะไรประมาณนี้แหละ อืม ก็นั่นแหละครับถ้าเกิดเรายังมองว่าแบบไอ้เรื่องสิทธิไอ้พวกแบบสิทธิมนุษยชนการกดขี่เป็นเรื่องที่ไกลตัวเงี้ยเราก็จะไม่รับรู้ว่ามันมีปัญหาเนาะเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยอุยกูร์มันเคยเป็นประเด็นในประเทศเรามาอยู่พักนึงละแล้วเราก็พยายามที่จะผลักดันพวกเขาออกไปทั้งๆที่แบบเขาก็มาขอความช่วยเหลือหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วเราแทนที่แบบเราจะส่งไปให้สหประชาชาติแต่เราก็กลับส่งไปให้ที่จีนอย่างเงี้ยซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็มีกระแสว่าจีนเนี่ยทั้งทั้งทำค่ายกักกันมีความแบบพยายามที่จะแบบล้างสมองอุยกูร์มีการแบบพยายามที่จะกดขี่ชาวอุยกูร์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเราอยากจะให้มองว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนที่เขามีสิทธิ์ที่เขาจะได้เลือกในการแบบนับถือศาสนา นับถือวัฒนธรรม หรือแบบมีประเพณีร่วมกันของเขาโดยที่แบบไม่ถูกบังคับจากรัฐบาลคอมมิวนิสต์จีน ก็วันนี้บ่นไปเรื่อยปูบอร์ดเรื่องอุยกูร์ไปแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของประเด็นอุยกูร์กับเรื่องแรงงานในวงการแฟชั่นบางแบรนด์ โอเคครับสำหรับวันนี้บ่นไปเรื่อย เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ